get it, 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 girl, get it, get it, get it, girl, get it, get it, get it, girl get it, get it, get it, girl get it, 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 get get it, it, Wait, no, no, better get it. These doors in the clothes, you better come on with it. Drop it, pop it, shake it, roll it, roll. Gotta sit no small, music control off the liquor. Hell, I like the way she put that thing on the She playing with my mind, see the beats fine. Yeah. I can't make a mind, but I can drop a dime. Yeah. Roll her to dance, it's your chance. Yeah. DJ turn it up, better than you bring it back Tell the DJ turn it up, better than you bring it back Tell the DJ turn it up, better than you bring แตกครับรั่วครับจะเจาะอนกับสี่ทีไม่ถึงร้อยเมตรรั่วอีกแล้วครับสองดอกครับพวกเขาไม่รู้หรอกพวกเขาไม่น่าไม่รู้หรอกไปเจออะไรเหรอพี่มาถามรอบแล้วอไปไเปไปไปเพี่ยว เนี่ยมาจนแบบชิวชีตยืด่ใช่อ่ะ้เลยเดี้ยวไนเียวนกิโลไหนรู้หมดแล้วมาจะรู้แล้วรู้แล้วแล้วรู้จะอะไรแตวไม่เข้าไปเกอนเลยพี่หมอมากี่ครั้งครับครั้งที่สี่แล้วครั้งที่สี่นี้ระยะลงเลยต่ำที่สุดเลยร้ยาิบโลเนี่ยต่ที่สุดเลยใช่ไหเล็กนเล็กอนเล็เพี่หมออ่ะเขาเจอเกเสียชีวงเองย 来，哦，哦，那客爹嘛，客爹嘛，哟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 ，哎，好牛。 วังทองเรอพี่ได้ไปให้วังทองอะไรไอ้เนี่ยเหฮ้ยมึงใช้คลิปอีกเหรอเพราะมึงสั้นมากใช่ไหมเดี๋ยวคลิปแล้วราตู้เลยโอ้ต้องหาคอนเทนต์หน่้ยะคอนเทนต์เอออเอ็นเเอานอออเ พี่ยกเนี่ยพอไข่หมอที่ซ้อมซ้อมเขาซ้อหกเขาเขาเกียวสีน้าเขาเกลียวเอาเกียวสีน้านี่ยไม่ได้เฮียเลยไม่ได้ยกเลยพอพอดูนั้นไม่มีฝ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 นกันทั้งหมดขอขั้นแรกนะครับผมขอตบมือให้เจในการซ้อมเลยครับผมซ้อมได้ม้างไหมเยอะมากเลยฮะ ไปถึงชื Wars> ่อม <oh ุงช <ER ื cin ่อใหม่ซ้อมซ้อมแล้วนะครับซัดแต่แบบขึ้นดอยโอ้ปอบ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 ขึ้นเขาตรงไหนแอบไปขึ้นมาครับว่าช่วงนี้ตอนนี้อ๋อยกแล้วทุกคนเย้